ใส่เห็ด
ใส่เห็ดบดค่ะ เห็ดบดแล้วใส่หวายพี่น้อง
ไว้ก็ใส่รส ไข่มดแดงค่ะ ใส่เบิดเลยเนาะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง เอาอีกแล้วเมนูที่สอง แกงเห็ดบดใส่หวายบัดนี้ แกงเห็ดบดใส่หวายใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงน้ำบ่
ใส่
เปิดหม้อแล้วบ่
เปิดแล้ว
แกงเห็ดบดพี่น้อง เห็ดบด ใส่หวาย ใส่อันนี้ใส่ผักติ๋วน้ำบ่ยาย
ผักติ้วอันแกงนี่ต้องใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ๋วใส่ผักอีตู
ใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงด้วยนะคะ ต้องแกงใส่ยานางมันบ่
แม่นแกงใส่ยานาง แม่บ่แกงอันใส่น้ำมันเป็นจั่งใดล่ะมันบ่แซ่บ
ใส่น้ำหยัง
ใส่น้ำซื่อๆนั่นแหมบ่ใส่อัน ถ้าแกงใส่หวายก็ต้องใส่น้ำยานางละ
จังอ้วนรั่วแม่นบ่
แม่น ก็อ้วนล้วนก็แซ่บ ปิดฝาบ่ได้เพราะว่ามันมีข้าวเบียร์มันสิไหม้
เป็นหม้อกระทะไฟฟ้า คนดูแน่พี่น้องเพราะว่า อย่างมันไหม้ก้นหม้อนะคะ
บ่คนบ่ได้หิว หิวอัน ข้าวเบียร์ต้องใส่ข้าวเบียร์นำก็อุลัวจั่งแซ่บ
ส่วนนี้ก็เหมือนกันกับ สูตรแกงเห็ดใส่ ผักหวานนะคะ ใส่ปลาแดก
ใส่เกลือ
ใส่หลายเดินสีเข้มเด้อ ใส่บะโรดพริก
ใส่พริก
แต่ยังก็ต้องใส่พริกแห้งยาย
พริกดิบมันบ่มี
ฮะ
มันมีพริกแห้ง
ใส่พริกดิบก็ได้พริกแห้งก็ได้แมันบ่
พริกแห้งก็แซ่บเดะล่ะ ได้ พริกได้ก็ได้ ใส่น้ำปลา
มันเป็นสูตรของเจ้าใส่พริกแห้ง
บ่ แต่ว่าพริกแห้งดี ดีกว่า
มันบ่ขิวบ่
ใส่หลายแซ่บหลายบ่จ้ะ
พริกแห้งมันบ่ขิวแมันบ่
ใส่เด้อชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย
ต่อไปก็
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดบดค่ะ เห็ดบดแล้วใส่หวายพี่น้อง
หวายก็ใส่โลด บ่ต้องต้ม มันบ่หลาย มันบ่ขม ใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงค่ะ ใส่เบิดเลยเนาะ
ไปเบิ่งคลิปจะน้ำลายไหลเด้อพี่น้อง
ไหลอยู่ดอก
แกงอั่วรั่วแห้งนะคะ
มันก็แซ่บ แต่น้ำทั้งนี้มันรัวๆโพด ก็จะเดือด
คนเพื่อบ่ให้ข้าวเบียร์ติดหม้อพี่น้อง มันเป็นกับปลาสตานกับแกงยากจักหน่อยนะคะ ก็ใส่ผักติ๋วใส่ผักอีตูค่ะ สุดท้าย
แกงนี่ต้องใส่ผักติ้ว แกงหวายต้องใส่ผักติ้ว มันจั่งตัด มันก็สิกลมกล่อมใส่กัน อ่อมล่อม ใส่ไข่มดแดง นัวกว่าแกงอันนั้นเด้นี่ ก็สิพอดีบ่ได้จ้ำแจ่ว แซ่บ เผ็ดกว่านั่น พอดีแซ่บ อันนั้นก็แกงผักหวานเนาะ มันก็สิคนละรสเด้ ซิมบานยุ้ย แซ่บแล้ว
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว ซิม แซ่บแซ่บ น้ำ นี่บ่ ได้แล้ว พอแล้วบ่
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อ่ะ ตัก ถ้วยหนึ่งยั่วๆ สุกแล้วนะคะ แกงหวาย ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดพี่น้อง ยั่วมาก นี่เลยนะคะ น่ากินมากพี่น้อง ยั่วมากนะคะ
เบิ่งๆ แม่
มาค่ะพี่น้อง
คนอันนี้ใส่แมงดานี่
อร่อยมากนะคะ ออกส้มๆ ส่วนถือไว้กับเป็นซี่ขมๆ จักหน่อยนะคะ สุดยอดมากค่ะ พี่
น้ำ
ขมๆ จักหน่อยพี่น้อง
เอาหยังลูก ใส่ผ้าไป ใส่ผ้าไป
อร่อยมาก
เอาไปเคี่ยงบ่ ใส่ผ้าเอาน้ำ
ออกส้มๆ พี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ผักติ้ว กะสิคนละรสกับแกงเห็ดนะคะ สุดยอดค่ะ ฮ้อน